วันแรกมาถึงเนี่ยเราถามทุกคนว่าคุณมีหนี้เท่าไหร่ เราอะรวมยอดของคน 19 คนนี้ได้ที่ 18 ล้าน แต่หลังจากที่เราเอาหนี้มากางพูดคุยไล่ซักถามหมด เชื่อไหมคะ ทุกคนมีหนี้รวมกันจริงๆอะ33 ล้าน ครั้งแรกเนี่ยเราจะพูดกว้างๆ เราจะพูดให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีทางรอดนะ มันมีวิธีที่จะไปถึงนะ มาเรียนรู้ด้วยกัน แต่ครั้งเนี้ยมันคือการ Workshop แบบเข้มข้นคือลงมือทำค่ะ เอาหนี้ทุกคนมากางเลยอย่างจริงจัง เราตรวจเครดิตบูโรใช่ไหม เขารู้จริงๆว่าคุณมีหนี้เท่าไหร่
แรกๆจะเดินคอตกๆหน่อยตอนเราคุยเรื่องตัวเลขตอนเราบอกพี่มีหนี้อะไรบ้างก็จะแบบมีอ่ะมันเยอะหัวเราะแห้งๆหัวเราะแบบยอมรับสภาพแต่วันนี้มันจะไม่ใช่วันนี้มันจะมาพร้อมกับหนี้มันหนี้เท่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างคือฉันรู้แล้วฉันจะรับมือกับเธอยังไง มันแตกต่างกันตรงที่เหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมตอนไม่รู้ว่ามันเครียดแต่ถ้าเราวางแผนเสร็จท่วมก็ฉันจะรับมือแบบนี้ไม่ท่วมฉันจะรับมือแบบนี้นี่ก็เหมือนกันนี่ท่วมฉันจะรับมือแบบนี้ฉันรู้วิธีจัดการกับมันละซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินคุณจะเป็นหนี้ 50,000 บาท 3,000 บาทหรือเยอะแม้กระทั่ง20 บาทแต่คุณไม่รู้จักวิธีจะคืนคุณก็จะเครียดและก็คิดอะไรไม่ออก จริงๆมันเหลือไม่ถึง 10% ครับจริงๆก็50ก็เหลือ4 5 3 4 5 คนแบบนี้แต่ถามว่าสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับผมเรียกว่าสำเร็จเพราะคนที่มาคือคนที่พร้อมจะปรับคนที่มาคือมาพร้อมกับความคิดไอเดียและแนวปฏิบัติที่ตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงมีกลุ่มหนึ่งจากวันนั้นเขาสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้หนี้สินเขาอาจจะน้อยหรือไม่มีและเขาบริหารจัดการได้อยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ต้องมากระบวนการแบบนี้มันเป็นปกติเลยที่เราจะต้องเจอก็คือมันทำให้คนแต่ละคนเรียนรู้และเข้าใจตัวเองพอมาตรงนี้ครับถามว่าสำเร็จตรงไหนสำเร็จตรงที่คนที่มาวันนี้คือพร้อมใส่กันเต็มร้อยตั้งแต่ตี 5ยัน 4 5 ทุ่ม5วันติดชีวิตปกติไม่รู้หรอกว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนแต่มาตรงนี้เรามาเรียนรู้ทุกกระบวนการให้มันเข้มข้นมากขึ้น
มีลบและมีขาดทุน
ขาดทุนอันนี้มีกำไร
โอเค ได้แต่ยังไม่มีมูลค่าเนาะ
ครับยังครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาโฉนดกันนะ
ครับ
ครั้งแรกเปอร์เซ็นต์ success อ่ะอาจจะต่ำค่ะ เพราะว่าเขาได้แค่ไอเดีย เขาได้แค่ inspiration เนาะแต่ครั้งนี้พัดคิดว่า 100% ที่เข้ามาอบรมเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้แน่นอนค่ะ บางทีเวลาที่เราปฏิเสธมีหนี้เราไม่อยากจะไปดูมันไม่อยากจะเปิดจดหมายที่มาถึงด้วยซ้ำเราไม่รู้แม้กระทั่งว่ายอดหนี้เราเท่าไหร่ บางครั้งก็จ่ายเงินไปโดยที่ไม่เคยเห็นว่าเอ้ยตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้ว มีหน้าที่จ่ายก็จ่ายเราไม่เห็นยอดสรุปด้วยซ้ำค่ะทำให้เขาไม่เคยรู้จำนวนหนี้ตอนนี้เขารู้แล้ว แล้วเขาก็พร้อมที่จะลงมือทำแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะไป4ภาคเพื่อไปดูว่ามันมีอะไรที่มีความแตกต่างกันไหมเก็บข้อมูลมากขึ้นเพื่อทำแผนเราในการช่วยเหลือให้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็เป็นไปได้จริงมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ หนี้ไม่เป็นที่เงิน เป็นที่ความคิด เป็นที่ความเข้าใจผิด เป็นที่กำลังใจเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆทุกอาชีพอะค่ะ มาเรียนร่วมกันได้ แล้วก็ Workshop ที่เราทำมา เราทำเปิดกว้างเพื่อให้ทุกอาชีพอะสามารถ reflect แล้วก็จัดการกับตัวเองได้
Money Genius ที่เราอยากจะ on tour หรือเราจะสัญจรไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่า พี่ๆน้องๆที่เขาเป็นหนี้เขาก็มีภาระ เขาก็น่าจะมองเห็นบางทีเขาอาจจะอยากมาแต่เขามองว่าเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีปัจจัยค่าเดินทางนะครับอีกอย่างหนึ่งการยกคนมาทีละ 30-40 คนจากหลายๆทิศเทียบกับการที่เรายกทีมไปแค่ 5-6 คนอาจจะ 7-8 คนไปทีนึงมันแตกต่างเมื่อเขาลงมาอยู่ในชุมชนจะเป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งที่มาเรียนรู้แต่กลุ่มนี้จะกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นตัวอย่างกลายเป็นต้นแบบเป็น role model ให้กับคนอื่นๆในชุมชนที่แผ่ออกไปเราอาจจะไม่ต้องไปสอนในหมู่บ้านเดิมซ้ำๆเพราะคนกลุ่มเดิมที่นั่นทำแล้วได้ผลแล้วสามารถถ่ายทอดให้คนที่เหลือแล้วมันกลายเป็นชุมชนที่แข็งแรงขยายออกไปในทุกๆพื้นที่และถ้าเป็นแบบนี้ครับประเทศไทยเราน่าจะแข็งแรงได้ในที่สุด